อ่ะนะคะในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อหาเนาะในเรื่องของ Simple Harmonic กันนะครับเนื่องจากว่า <coughs> ในการเรียน ผู้เรียนไม่สะดวกมาเรียนเนาะดังนั้นเดี๋ยวจะอัดวิดีโอไปให้นะครับแล้วก็จดผ่านคลิปเอานะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคลาสสดนะ ทีนี้จริงๆเรื่องของ Simple Harmonic เนี่ยมันจะมี 2 ปัจจัยหลักๆด้วยกัน part แรกเนี่ยคือ part การระบุตำแหน่ง part ระบุตำแหน่ง อันนี้คือส่วนแรกก่อน นะครับ ซึ่งจริงๆไอ้คำว่าการระบุตำแหน่งเนี่ยนะมันก็แค่การประยุกต์ระหว่างบทความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่ในวงกลมที่เราจดไปก่อนหน้านี้นะเนี่ยหมดนี่เลย นะครับที่เราจดไปเนี่ย ทั้งหมดตรงเนี้ย นะครับ ตอนนั้นก่อนส่วนแรกมาประยุกต์ใช้โดยที่มองผ่านเงาของเขาเป็นเรื่องการบอกตำแหน่งนี้แหละอะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดูตำแหน่งยังไง จะแบ่งเป็น2 section นะครับส่วนแรกนะครับ สมมุติว่าเรามีการเคลื่อนที่เป็นแนววงกลมอย่างนี้เนาะ แล้วจุดศูนย์กลางการเคลื่อนที่ในวงกลมคือจุดนี้ครับ เราก็จำได้แหละปกตินะวงกลมถ้าวัตถุอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันก็จะเคลื่อนที่ไปสมมติมันเคลื่อนที่ขึ้นทางนี้ อัตราเร็วก็ต้องเข้าทางนี้ใช่ไหม รัศมีก็ห่างระยะเนี้ย ระยะนี้คือระยะของรัศมี r เอาแค่นั้นพอ แต่มันต่างออกไปคือครั้งนี้เราโฟกัสที่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวแสง ฉายเข้ามาทางนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเงาของวัตถุลูก เงาของวัตถุ จะอยู่ตรงนี้ ถูกไหมถ้าวัตถุเคลื่อนที่วนขึ้นไป เงาวัตถุเอาวัตถุก่อนวัตถุอยู่ตำแหน่งนี้ ความเร็วไปทางนี้ เงาของวัตถุก็จะมาตกที่ตำแหน่งประมาณนี้พอดี ถูกปะแล้วถ้าวัตถุเคลื่อนที่ลงมายังตำแหน่งตรงนี้ครับ ความเร็วทิ้งลงแน่ๆ เกิดขึ้นครับ เงาตกกระทบตำแหน่งเดิม แต่จริงๆมันต้องเป็นจุดเดียวกันนะมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้เหมือนกันแต่ว่าวาดแยกออกมาเพื่อให้เห็นภาพ และถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปต่อครับจนอยู่ที่มุมตรงนี้ครับประมาณบริเวณ กี่นาฬิกาวะ ลืมเหมือนกัน6 นาฬิกานะครับความเร็วอยู่ตรงนี้ เงาวัตถุก็จะตกที่ประมาณนี้ถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ขึ้นไปก่อน แล้วก็ลง มาตำแหน่งนี้นะ แล้วก็เคลื่อนที่ลง แล้วถ้าวัตถุเคลื่อนที่ต่อไปครับเคลื่อนต่อไปปั๊บมันก็จะมาตกที่ตำแหน่งเดิมอีกมันก็จะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้น เขาจะบอกว่าลักษณะของเงาการเคลื่อนที่ตรงนี้ครับที่พี่ตีกรอบสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ย ที่พี่ตีกรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้เราเรียกเขาว่าเงาของการเคลื่อนที่แบบวงกลม เงาของการเคลื่อนที่ แบบวงกลม ซึ่งพี่โฟกัสไปที่เงานะ อย่าลืมนะครับ พี่โฟกัสไปที่เงา ซึ่งมันจะเป็นเสมือนการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะ เป็นเหมือนการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เราจะเห็นว่ามันจะกลับไปกลับมาอยู่แนวเดิมครับ ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา เขาจึงบอกว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic คือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาครับ การเคลื่อนที่กลับไปมา ซ้ำแนวรอยเดิมนะซ้ำแนวรอยเดิม โดยบางคนจะจำได้แค่ประโยคหน้านะ ประโยคหลังจะจำไม่ได้ครับ เงื่อนไขข้อแรกครับ มันต้องผ่านจุดสมดุลเดิมครับ จุดสมดุลคือจุดที่มีการกระจัด x นะครับ เป็น0เมตร ซึ่งต้องผ่านจุดสมดุลเดิมเสมอ และมีคาบที่คงตัวครับ มีคาบหรือตัวแปร t ของเราในหน่วยวินาทีเนี่ยที่คงเดิม หมายความว่าถ้าในตอนแรกครับ วัตถุเคลื่อนที่วนขึ้นไปปั๊บลงมามาที่ตรงนี้ วนลงไปกลับขึ้นมา วนครบ1รอบครับ เสมือนการที่วงกลมเคลื่อนที่ครบ1รอบเหมือนกัน มันจะเป็น1คาบใช่ไหมสมมติคาบเดิมคือ10วิ ครั้งที่2ครั้งต่อไปแกก็ต้องใช้คาบ10วิเหมือนกัน จึงจะจัดเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เข้าใจนะ ทีนี้พี่มาโฟกัสที่เรื่องของการบอกตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่เกิดขึ้นมันจะมีทั้งหมด3แนวด้วยกัน แนวแรกคือแนวนี้ครับ ตำแหน่งในแนวนี้พี่จะเรียกเขาว่าแนวสมดุล ที่พี่บอกไปแหละมันคือตำแหน่งที่การกระจัดเป็น0 x เท่ากับ0เมตร ที่ยอดสุดตรงนี้ครับ เนื่องจากมันเคลื่อนที่ไปด้านบนก่อนนะ พี่จะเรียกตรงนั้นว่าจุดยอดนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลงข้างล่างก่อน ข้างล่างก็จะเป็นจุดยอดแทน อันนี้จะเป็นจุดยอด หรือจุดบนสุด จุดยอดมีชื่อหนึ่งว่าจุดปลายครับ ได้เหมือนกัน มันคือจุดที่การกระจัดมีค่าสูงสุดครับ แต่เธอดูทิศนะ พี่จะใส่ประจุบวกไปข้างหน้าการกระจัดครับ เพื่อให้รู้ว่ามันเคลื่อนที่ขึ้นมาข้างบนก่อน ไอการกระจัดที่มีค่าสูงสุดในหน่วยเมตรตรงนี้ครับ เราจะเรียกเขาว่าค่าแอมปลิจูด ตรงนี้นะครับ พี่จะเรียกเขาว่าค่าแอมปลิจูด โอเค นะครับ และถ้าเกิดลงไปต่ำสุดครับมันก็คือจุดท้องใช่ไหมหรือจุดใต้สุดนะครับมันก็คือจุดปลายเหมือนกันแล้วจุดปลายตรงนี้เธอจะแยกจากจุดปลายข้างบนยังไง ดูจากประจุข้างหน้าเขาครับ แอมพลิจูดจะเท่ากับลบครับ พี่ใส่ประจุลบนะ ของการกระจัดสูงสุดในหน่วยเมตรครับเนื่องจากพี่พิจารณาเป็นการกระจัดครับมันเลยต้องใส่ประจุเข้าไปครับประจุในที่นี้ไม่ได้มีหน้าที่บอกคุณสมบัติทางไฟฟ้าแต่อย่างใดครับแต่มีหน้าที่เพื่อบ่งบอกทิศทางของตัวการกระจัดแค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้พี่จะไปโฟกัสที่ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติพี่บอกว่าวัตถุมันเคลื่อนที่ที่มาตำแหน่งนี้ครับ พบว่า ระยะสีน้ำเงินตรงเนี้ย มันก็คือระยะ r เหมือนกันถูกต้องไหมพี่ลบระยะ r ตรงนี้ลงไปก่อนนะพี่ขอลบไปก่อนนะครับ และถ้าพี่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเคลื่อนขึ้นมาโดยทำมุมทีต้ากับแนวระดับ นะทำมุมทีต้ากับแนวระดับ ปั๊บนี้ และ น้องจะเห็นว่าเงาของวัตถุที่อยู่ที่ตำแหน่งนี้ครับมันจะมาตกที่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม เงาอยู่ประมาณตรงนี้นะ มันจะเท่ากับการกระจัดที่เกิดขึ้นครับ เนี่ย มันจะเป็นการกระจัดที่เกิดขึ้นในแนวแกน y หรือในแนวดิ่ง ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ถูกไหมแปลว่าระยะความยาวตรงนี้ครับมันคือระยะของ xy พี่แตกตัวของ r ลงมานิดนึงนะครับมันจะเกิดเป็น r sin theta เห็นป่ะที่ระยะตรงนี้นะแตกลงมานะครับ โทษ r cos อันนี้ต้องเป็น r cos ไม่ใช่ นะครับ r cos theta ถ้าเกิดแตกขึ้นไปมันจะเป็น r sin เนาะ พี่นำเอารูปสามเหลี่ยมตรงนี้ครับมาใช้ในการพิจารณา จากรูปครับ จากรูปสามเหลี่ยมตรงนี้พี่โยงมาข้างนอกนะ ไกลไป จากรูป สามเหลี่ยมมุมฉากครับ พบว่า อัตราส่วนฟังก์ชันไซน์ของมุมทีตาครับ อัตราส่วนหรือฟังก์ชันไซน์ของมุมทีตาครับมันจะมีค่าเท่ากับการกระจัดในแนวแกน y ครับ หารด้วย ระยะ r เห็นป่ะระยะ r แต่ในบทนี้ครับเขาบอกว่าไอระยะ r เนี่ยถ้าเธอสังเกตนะเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้ขึ้นไปยังตำแหน่งนี้ครับพบว่าระยะนี้ก็คือระยะ r เหมือนกันใช่ไหมมันไปตรงกับระยะ amplitude ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เขาจึงละครับให้ตัว r มันกลายเป็น amplitude ซะตรงนี้ก็จะกลายเป็น amplitude พี่เลยปรับสมการเขากลายได้เป็นการกระจัดในแนวแกน y ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ครับ จะเท่ากับ amplitude แล้วคูณกับไซน์ของมุมทีตา โอเคป่ะ ทีนี้การ proof เนี่ยมันจะมีการ proof เป็นแบบ มันจะมีการ proof เป็นเขาเรียกว่า อะไรวะเป็นการ proof แบบใช้วงกลมหนึ่งหน่วยก็ได้ครับทางตรีโกณกับจะใช้อนุพันธ์ก็ได้ ซึ่งเวลาที่พี่ diff อะครับพี่จะเวลาที่พี่ทำเนี่ยพี่จะใช้อนุพันธ์มากกว่านะแต่ตรงนี้เขียนนิดนึงครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น a cos theta ก็ได้เนอะ นะฮะ พี่จะใช้อนุพันธ์มากกว่าแต่ทีนี้พี่บอกก่อนนิดนึง เนื่องจากว่าถ้าเราจำได้นะ ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ เราจะพบว่าตัวของวัตถุเนี่ย เวลาที่วัตถุมันเคลื่อนที่ได้เป็นระยะนี้ครับ ระยะเชิงโค้งที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยเป็นระยะทีตาในเวลา t วินาทีตรงนี้ มันจะส่งผลให้เกิดตัวค่าโอเมก้าขึ้น ซึ่งโอเมก้าจะเท่ากับทีตาหารด้วยเวลาถูกไหมครับ ถ้าน้องจำได้ของการเคลื่อนที่แบบวงกลม พี่ก็เลยปรับรูปเขาครับ ให้มันกลายไปเป็นทีตาเท่ากับโอเมก้าแล้วคูณกับ t มันก็จะได้ว่า สมการด้านล่างนะครับ มันก็จะได้ออกมาว่าไอตัวของโอเมก้าครับ มันโทษทีไอตัวของทีตานะครับ มันเกิดจากโอเมก้าแล้วคูณกับ t ของการเคลื่อนที่วงกลม มันจึงสรุปสมการออกมาได้เป็น x y ครับ หรือการกระจัดในแนวแกน y ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic จะเท่ากับ amplitude คูณฟังก์ชัน sin ของมุมโอเมก้า t ใครใส่เวกเตอร์ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากพี่ใช้เป็นอัตราเร็วเชิงมุมก็ไม่จำเป็น โอเคไหม ได้สมการก้อนนี้ก้อนแรกก่อน ทีนี้ใครจำได้ครับ ใครที่เรียน diff ในคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย เราเนี่ยพอจำได้เนาะว่าถ้าเกิดว่าเราทำการ diff การกระจัด มันจะได้ออกมาเป็นตัวของความเร็วนะครับ พี่นำเอาสมการก้อนนี้ครับ ไปทำการ diff ถ้าเกิดพี่ใส่อนุพันธ์ครับ โดยที่พี่จับเอาสมการตัวของการกระจัดในแนวแกน y เนี่ยนะ diff โดยที่พี่ diff เทียบเวลาครับ เมื่อพี่เอาตัวการกระจัด หรือระยะทางนะ diff เทียบเวลามันจะได้มาเป็นความเร็วหรืออัตราเร็ว มันเป็นการที่เหมือนกับพี่เอาก้อนนี้ครับ ตัว diff พี่ติดไว้ก่อนนะ เอาตัวของ a sin ของมุมโอเมก้า t ครับ หรือฟังก์ชัน sin ในมุมโอเมก้า t diff เทียบเวลา พี่ทำการ diff เทียบเวลา ทีนี้เวลา diff ครับ น้องพบว่าไอตัวของ amplitude ตรงนี้ครับ amplitude ตรงนี้ของพี่เนี่ย มันคือค่าคงที่ ถูกไหมมันคือค่าคงที่ เวลาน้อง diff ค่าคงที่ครับ มันก็จะไม่มีผลอะไรเลย โอเคป่ะ เวลาน้อง diff ค่าคงที่ครับ มันจะไม่ส่งผลอะไรเลย มันก็เลยจะเป็นการที่พี่ดึงเอา amplitude มาเขียนก่อน นะ พี่ดึง amplitude มาเขียนก่อน และ พี่ทำการไป diff ไอ้ก้อนนี้ครับ มันเป็นการ diff ก้อนไซน์ซึ่งให้น้องทราบนะครับเวลาน้อง diff ไซน์ครับ diff ไซน์ของมุมโอเมก้า t ครับ อนุพันธ์ของค่าไซน์หรือฟังก์ชันไซน์ครับ พี่ขอขยับมาเขียนข้างหน้านิดนึงนะ มันจะมีค่าเท่ากับลบ cos หรือฟังก์ชันโคไซน์ของมุมนั้นๆครับ แต่น้องดูนะ เวลาที่พี่ทำการ diff ครับ เวลาที่น้อง diff ฟังก์ชันอะไรก็ตามที่เป็นฟังก์ชัน composite ถ้าน้องจำได้ในวิชาคณิตศาสตร์ครับคำว่าฟังก์ชัน composite คือฟังก์ชันที่มีฟังก์ชัน2อันมาปะปนกัน เดิมเนี่ยนิยามของฟังก์ชัน composite ทบทวนนะ GOF จะมีค่าโทษ GOF ของค่า x ครับ เท่ากับค่าฟังก์ชัน g ที่ x เท่ากับค่าฟังก์ชัน f ที่ x ใดๆ ใช่ไหมแต่เงื่อนไขของมันคือโดเมนของฟังก์ชัน g ครับ intersect กับ range ของฟังก์ชัน f แล้วต้องไม่เท่ากับเซตว่าง นี่คือสิ่งที่น้องน่าจะจำได้ ลักษณะของฟังก์ชัน sin ตอนนี้ครับ มันก็คือฟังก์ชัน composite เหมือนกัน เพราะอันแรกนะครับ ฟังก์ชัน sin คือฟังก์ชันตรีโกณ และโอเมก้า t คือฟังก์ชันพหุนาม พี่เลยบอกว่าเวลาที่เราทำการ diff ฟังก์ชันพหุนามโทษทีเวลาเรา diff ฟังก์ชัน composite ใดๆก็ตามครับ น้องต้อง diff 2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือน้อง diff ทั้งก้อน ซึ่งไอการ diff ไอตัวลบ cos เนี่ยมันคือการ diff ทั้งก้อนอยู่แล้ว ถูกป่ะ มันคือการ diff ทั้งก้อนอยู่แล้ว และน้องต้องเอาตัวของโอเมก้า t ครับ มา diff เทียบต่ออีกรอบหนึ่ง น้องดูนะ พี่ก็ diff ตัวโอเมก้า t ครับ เทียบกับเวลาอีกรอบหนึ่ง และน้องจะพบว่าตัวของโอเมก้า t ครับ มันเหมือนกับการที่น้องเอาตัวค่าคงที่ใดๆก็ตาม ที่เป็นสัมประสิทธิ์คูณกับตัว t ยกกำลังหนึ่ง หลักการการ diff คือน้องเอาตัวที่มันเป็นตัวแปรที่น้องเทียบด้านล่างอะครับ ไป diff ซึ่งวิธีทำของพี่คือ พี่ตบเอาเลขชี้ครับลงมาคูณ แล้วลบเลขชี้ลง1มันจะกลายเป็นว่ามันจะเหลือเป็น1แล้วคูณกับโอเมก้าใช่ไหมแล้วคูณกับ t ยกกำลัง1ลบ1ก็เหลือแค่โอเมก้าเฉยๆ มันเลยจะได้ออกมาเป็นลบโอเมก้า cos หรือลบโอเมก้าของฟังก์ชันโคไซน์ของมุมโอเมก้า t นะเลยนำมาเขียนครับ ได้ออกมาเป็นลบ a โอเมก้าฟังก์ชันโคไซน์ของมุมโอเมก้า t นี่คือสมการความเร็วครับ ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ทีนี้พี่ดูรูปต่อ จากรูปครับ พี่จะได้อันหนึ่ง จากรูป พี่ได้2อันครับ พี่ได้อันแรกนะ คือพี่ใช้อัตราส่วนตรีโกณก่อน แต่ทฤษฎีของสามเหลี่ยมมุมฉากครับ มี2ทฤษฎี คือตรีโกณกับพิทาโกรัส พี่ก็เอาพิทาโกรัสมาคิดครับ พบว่าด้าน a กำลังสองครับ ต้องมีค่าเท่ากับการที่พี่เอาค่า a cos ทีตาทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ทำการนำเอาไปบวกกับการกระจัดในแนวแกน y ใช่ไหมกำลังสอง ย้ายค่านิดหนึ่งลูก มันจะได้มาเป็น a cos ทีตาครับ เท่ากับรากที่2ของ a กำลังสองครับ ลบด้วยการกระจัดในแนวแกน y ยกกำลังสองติด square root พบว่าครับ ถ้าพี่ทำการมองก้อนนี้ลึกๆนิดหนึ่ง a cos ทีตาตรงนี้ที่พี่ได้ออกมา a cos ทีตาที่พี่ได้ออกมา มันคือ a cos โอเมก้า t ถูกไหม เพราะไอ้ตรงทีตาพี่สามารถปรับเป็นตัวโอเมก้า t ได้ มันเลยสามารถปรับสมการต่อได้ออกไปเป็นลบโอเมก้าครับ คูณกับรากที่2ของแอมพลิจูดกำลังสองลบด้วยการกระจัดในแนวแกน y ยกกำลังสอง นี่ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งสมการของเด็กๆทุกคน เข้าใจนะครับ ทีนี้พี่จับเอาสมการก้อนนี้ครับ ไปทำการ diff ต่อ เมื่อพี่นำเอาการกระจัด diff มันจะได้ความเร็ว ต้อง diff เทียบเวลานะ และถ้าเกิดพี่นำเอาความเร็ว diff เทียบเวลา มันจะได้มาเป็นความเร่ง พี่ก็ diff ครับ diff vy เนี่ยแหละ และพี่ก็ diff เทียบเวลา dvy by dt ครับ มันเหมือนกับการที่พี่จับเอาตัวของสมการข้างบนทั้งก้อนครับ คือลบแอมพลิจูดโอเมก้าคูณฟังก์ชันโคไซน์ของมุมโอเมก้า t ตรงเนี้ย diff เทียบเวลาทำการ diff เทียบเวลานะครับ ทีนี้พี่ค่อย diff ทีละก้อน พี่ diff ก้อนแรกนะ พี่ diff ก้อนแรกครับ คือพี่ทำการ diff ไอตัวลบกับ a ก่อน ลบมันคือลบ1ใช่ไหมแล้วคูณกับ a อีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ ลบ1ก็คือค่าคงที่ครับ a คือค่าคงที่ของการเคลื่อนที่ดังนั้นพี่ก็ติดไปเป็นลบ a ไปก่อน โอเมก้าก็เป็นค่าเฉพาะตัวครับทำอะไรไม่ได้ บางคนถามว่าพี่ครับทำไมพี่ถึง diff ไอตัวพวกนี้ไม่ได้ เพราะตัวพวกนี้ครับมันไม่ติดตัวแปร t น้องจะ diff ได้ครับ น้องต้องเอาตัวอนุพันธ์ตัวเนี้ยที่ diff เทียบเนี่ยต้องมีตัวแปรนั้นเท่านั้นน้องถึงจะ diff ได้ สังเกตดิตอนพี่ diff โอเมก้า t อ่ะพี่ใช้ตัวนี้จัดการได้ แต่พอพวกนี้มันไม่มีตัว t ครับพี่จัดการไม่ได้เห็นนะ และเขาบอกว่า เวลาน้อง diff ครับ ถ้าน้อง diff ฟังก์ชัน cos หรือฟังก์ชันโคไซน์ครับของมุมโอเมก้า t ตรงนี้ By dt ครับ มันจะกลายเป็นฟังก์ชันไซน์ครับ แต่น้องดูนะ ฟังก์ชันไซน์ของโอเมก้า t จริงครับ แต่ฟังก์ชันโคไซน์ของพี่ตอนนี้มันมีฟังก์ชันตรีโกณอยู่ก้อนหนึ่ง และไส้ในของมันคือฟังก์ชันพหุนาม พี่ก็ diff กลายเป็นโอเมก้าไซน์ของมุมโอเมก้า t มันเลยจะกลายเป็นลบ a โอเมก้าเนี่ยพี่เอาออกไปแล้วนะ แล้วคูณกับโอเมก้าอีกรอบหนึ่ง มันจะกลายเป็นโอเมก้ากำลังสอง แล้วก็เป็นไซน์ของมุมโอเมก้า t นี่คือสมการความเร่งในแนวดิ่ง get เนาะ แล้วไอตัวของ a sin โอเมก้า t ครับ ก้อนที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย นี่ก้อนนี้ มันจะไปตรงกับไอ้ก้อนข้างบนเนี่ยครับ ถูกป่ะ พี่ก็เลยยุบครับ กลายเป็นลบโอเมก้ากำลังสอง แล้วคูณกับการกระจัดในแนวแกน y ได้เช่นกัน จบ เห็นป่ะ นี่คือที่มาของสมการที่น้องต้องจำครับ แปลว่าถ้าน้องจะพูดถึงการระบุตำแหน่งครับ สมการมี 1 2 และ 3 บรรทัด โอเคไหมแต่ถ้าเกิดน้องจำการวาดรูปได้และน้องค่อยๆพลุสมการและคิดภาพไปตามพี่นะครับ น้องจะสามารถสร้างสมการขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องจำ หลักๆ ถ้าน้องอยากจำน้องจำก้อนนี้ครับ แล้วน้องไป diff หาในแต่ละก้อนเอา แต่ถ้าใคร diff ไม่เป็นไม่ว่ากันครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนโอเคน้องอ่ะ อันนี้ส่วนแรกนะครับ อันนี้ส่วนแรกนะ ต่อไปจะเป็นการสร้างสมการครับ โดยพี่จะใช้ความรู้โดยใช้คำว่าสร้างสมการระบุตำแหน่งเหมือนกันครับ แต่พี่จะเปลี่ยนครับ จากเดิมที่พี่ให้เราสร้างโดยให้วัตถุตรงเนี้ยมันส่องแสงผ่านในแนวระดับใช่ไหมพี่ส่องแสงลงจากด้านบนมั่งพอพี่ส่องแสงลงมาครับ พบว่าเงาของวัตถุจะมาตกที่ตรงนี้ สมมุติวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นทิศเดิมนะ มีการสร้างตัวแปรจำกัดนะครับ วัตถุจะมาตกที่ตำแหน่งนี้ เงาจะมาอยู่ตรงกลางครับ วัตถุเคลื่อนที่มาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เงามาอยู่ตรงปลาย แล้วพอเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ และมันก็จะวนลูปซ้ำๆครับ ซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย ซ้ำๆเหมือนเดิมครับ ถ้าสมมุติว่า พี่บอกว่า พี่ทำการโฟกัสอย่างแรกนะ คือถ้าวัตถุเคลื่อนที่มาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ระยะตรงนี้คือระยะ r แน่ๆระยะตรงนี้ครับ มันจะไปตรงกับระยะการกระจัด ในแนวแกน x ที่มันจะเกิดขึ้นใช่ไหม ถูกปะแล้วตรงนี้ครับ น้องคิดว่ามันคือค่าอะไร พี่ทำการแตกเวกเตอร์ตัวนี้นะโทษทีแตกตัวปริมาณ r ตัวนี้นะครับถ้าพี่แตกเข้าตรงนี้มันจะกลายเป็น r cos ใช่ไหมแต่ถ้าพี่แตกออกมาทางนี้ครับมันคือด้านนี้นะกลายเป็น r sin ครับ r sin theta ครับ เนี่ยเงาของวัตถุมันอยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งมี3บริเวณเหมือนเดิมนะครับบริเวณตรงนี้เราเรียกเขาว่าจุดปลายครับ จุดปลายตรงนี้พี่ให้ว่ามันคือตรงแอมพลิจูดที่มันเป็นลบของการกระจัดสูงสุดแล้วกันเนาะ ตรงบริเวณตรงกลางครับก็คือตำแหน่งสมดุล สมดุลก็แปลว่าการกระจัดของเขาเท่ากับ0เมตรนะครับ และตรงปลาย จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าจุดปลายเช่นเดียวกัน ที่จุดปลายตรงนี้แอมพลิจูดจะเป็นบวกของการกระจัดสูงสุด นะจ๊ะ และพี่ก็เอารูปสามเหลี่ยมนั้นนะครับมาสร้างสมการเหมือนเดิมโดยใช้อัตราส่วนตรีโกณสร้างขึ้นมาก่อนครับ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากพี่จะพบว่า ฟังก์ชันโคไซน์ของมุมธีต้าครับ จะมีค่าเท่ากับการกระจัดในแนวแกน x หารด้วยระยะ r แต่ r ตรงนี้ครับมันก็จะเท่ากับแอมพลิจูดเหมือนกันพี่เลยเปลี่ยนตรงนี้กลายเป็นแอมพลิจูดซะ เลยสรุปสมการออกมาได้ว่าการกระจัดในแนวแกน x ครับ มันจะเท่ากับ a cos แต่น้องจำได้ไหมตรงตัวของมุมทีต้าครับมันสามารถปรับสมการเป็นโอเมก้า t ได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโอเมก้า t ครับ ติดซะ เรียบร้อยครับ แล้วน้องก็ทำการ diff เขาเหมือนเดิม dxx by dt ครับ น้องก็เป็นการเอาก้อนนี้มา diff พี่ diff ให้เลยนะครับมันจะได้ออกมาเป็นตัวของ a โอเมก้าไซน์ของมุมโอเมก้า t ทำเหมือนที่พี่ทำเมื่อกี้แหละ ตัวก้อนนี้นะครับมันจะกลายเป็นตัวของความเร็วในแนว ระดับ ฟอร์มแรกเนาะ แล้วพี่ก็สร้างตัวของ สมการขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งครับ พี่ได้ก้อนนี้อันแรกนะครับ แล้วพี่ก็ได้อีกอันหนึ่ง จาก ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับ พี่จะได้ว่า amplitude กำลังสองหรือ r กำลังสองของพี่เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับตัวของ a sin theta เนาะ มันคือ r sin theta แหละ แต่ a กับ r มันเท่ากันไง แล้วก็บวกกับตัวของ x ในแนวระดับกำลังสอง พี่จะได้ว่าไอตัวของ a sin theta เฉยๆนะครับ มันจะเท่ากับตัวของ root a กำลังสองบวกกับโทษลบ x กำลังสอง ตัวนี้นะครับ แล้วน้องก็ใส่ square root ซะ ไอตัวก้อนสีม่วงของพี่ตรงนี้ครับ มันมาตรงกับตรงนี้พอดี พี่ก็เลยปรับสมการต่อกลายเป็นโอเมก้าคูณกับ root a กำลังสองลบ x ในระดับยกกำลังสองซะ จบ แล้วพี่จับก้อนนี้มา diff ต่อนะครับ ถ้าเกิดพี่ diff ตัวความเร็วปั๊บ มันก็จะได้ออกมาเป็นตัวของ ความเร่ง นะ แต่ต้อง diff เทียบเวลานะครับ มันก็ได้เป็นความเร่งในระดับ พี่ต้องการ diff ให้เลยครับ มันจะได้ออกมาเป็นลบ a โอเมก้ากำลังสอง cos ของมุมโอเมก้า t ครับ ซึ่งไอ้ตรงก้อนที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้ครับ มันไปตรงกับตัวของการกระจัดในแนวแกน x พอดี พี่เลยปรับสมการต่อได้ออกมาเป็นลบโอเมก้ากำลังสองคูณกับการกระจัดในแนวแกน x ยกกำลังสอง นะครับ แค่นี้แหละจบ นี่คือสมการในการระบุตำแหน่งทั้งสิ้น ถามว่า ข้อสอบออกไหมครับ สองเรื่องที่พี่เขียนมาตรงนี้ ถามว่าออกไหมก็มีเปอร์เซ็นต์ออกได้นะครับ แต่ว่าไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะ เพราะว่าที่พี่เห็นมาครับ ในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ย ข้อสอบดันไปออก ในเรื่องของ pendulum แล้วก็สปริงนะครับ ข้อสอบเกี่ยวกับ part pendulum แล้วก็สปริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ พี่จะพาสรุปเรื่องของ pendulum แล้วก็สปริง พี่จะแบ่งเป็น2วิดีโอนะ เพราะว่า part อันนี้ครับมันต้องใช้ตัวของ อนุพันธ์ด้วยนะครับ ซึ่งให้พี่เดาเนี่ยเด็กๆหลายคนน่าจะไม่เข้าใจ นะครับ เรื่องของอนุพันธ์เนาะ ดังนั้นค่อยๆทำเข้าใจไปครับ ดูทีละวิดีโอนะ พี่จะแบ่งย่อยๆออกไปเรื่อยๆ นะฮะ แล้วก็เรื่องของโจทย์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะประมาณนี้แล้วกันนะครับ